สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟินเองฮับกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวที่อัปเดตใหม่นะคะทุกคนแต่แล้วก็เครื่องแต่งกายใหม่นะคะ แล้วก็จะมารีวิวกันเลยแต่ว่า ถ้ามันต้องย้อนไปอีกทีอ่ะ
เก็บเห็ดนางฟ้า
เราก็ อ่ะเราก็จะมารีวิวชุดก่อน อ่ะให้เราเดินมาตรงนี้มันก็จะมีชุดมาใหม่นะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยว นี่เป็นชุดมาใหม่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็จะหาชุดเดิม หาชุดเดิมก่อน เดิม อ่าโอเค
เรียงแน่นกว่าเราอีกนะน้ำมันจะโดนไหม
โดนดิเขาฉีดเข้าข้างหลัง
ไม่เห็นเขาสี สีข้างล่าง
โอเคนะคะ แล้วก็มันก็จะมีทรงผมมาใหม่นะคะ
เขาสาดข้างหลังเข้า
แรกๆอ่ะไอเราก็ไม่รู้ใช่ปะ โอ๊ยเดี๋ยวขับรถไปดีกว่า
เดี๋ยว
ใช่ปุ๋ย
ขับรถไปกันดีกว่า อ่า สีแดงเดียวกับชุดด้วย อะไรอ่ะ ไปกันเลย แรกๆเราก็ไม่รู้แล้วก็ เล่นใส่ชุดอะไรแบบนี้แล้วเราก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ข้างหลัง แล้วก็ขับรถไปดู นี่ ตรงนี้เป็นร้านตัดผมนะคะ ก็เพิ่งรู้มานี่แหละ แบบอัปเดตแบบไม่บอกกัน เออ ก็ใช่อะไรก็ด้วยนะ อัปเดตแบบไม่บอกกัน โอเคนะคะ แล้วก็ที่จริงอ่ะ เราเตรียมตังค์แล้วนะคะทุกคน
นี่กำลังเบิร์
แล้วก็จะมานั่งกันเลย
สิได้
อืม แล้วก็นี่ก็จะเป็นทรงผมอัปเดตใหม่นะคะ
เพราะว่าต้องให้มันโป่งอีก
นี่ก็จะเป็นทรงผมอัปเดตใหม่นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ
พอไปซื้อมา
ประมาณนี้นะคะ
นี่แหละไปดูเขาอยู่เนี่ย
อ่า แล้วก็ กลับมาเป็นทรงเดิมนะคะ
เขาบอกมีดก็ได้เขาให้ปาดออกกันแหละ ของเขาเอากรรไกรมันเพราะว่ามันไอ้นี่ไงกรรไกรเล็กๆของเขามันเยอะนี่เอาเขาดึงออกเลย
อ่า
โยซื้อกรรไกรมาทำไม
เขาเอาดึงออกเลยเนี่ย
โอเคสถานที่ต่อไปนะคะ
โยเขาก็ดึงออกมาเลย
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
เออเอาไว้
ที่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราไม่ต้องใช้รถไปเลยนะคะ เราสามารถวาร์ปไปได้เลยค่ะ
ออกมาจากสิ
แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้อาจจะเป็นเซิร์ฟอะไรก็ไม่
เอาเอานี้งัดงัดอ๋อเอาช้อนคัดงัดอ๋อเนี่ย
เอาช้อนเราใช้กรรไกรนึกว่ากรรไกร
นี่ นี่นะคะก็จะเป็นที่ใหม่นะคะทุกคน
มันเก็บได้แล้วนะเพราะว่าถ้าบาน มันพอดีกิน
นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถเซลใจเซลอะไรได้เลย
เขาก็เก็บซ้ำนี่แหละเนี่ยซ้ำของเขาเลยเนี่ยเอาออกมาอีกมันก็บานอีกนะเห็นนะ
ขอโทษนะคะที่พูดกับแม่ นี่ค่ะนั่ แบบอะไรก็ไม่รู้
อ่ะเก็บก้อนมาเนี่ย
เอาช้อนไปไหม
นั่งแบบนี้เลยนะคะ เออ
เขาเกเขาขี้มันออกด้วยนะเกครับ
ฮะ
ขี้เขางัดออกด้วยนะขี้ออกใช่ไหมนะเขาขี้ออก
นี่นะคะนั่งบนนี้นะคะ แบบไม่สนใจใคร จะตกแล้ว
ก็ไปเก็บเห็ดกับแม่ไหม
โอเคนะคะทุกคน เราก็จะมานั่งแกว่งชิงช้ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุกคนเห็นอันนี้ปะ
ตะกร้าไหม
เนี่ยเราก็จะไปสำรวจด้วยกันนะคะ มันมีหลายชั้นนะทุกคน แต่ว่าเราเคยมาสำรวจแล้ว แต่ว่าเราสำรวจไม่ครบไง คือ เอ๊ะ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  นั่นมันอะไรอ่ะ ลองเข้าไปดูหน่อย มันคืออะไรเนาะ อันนี้เราก็เพิ่งเล่นอ่ะ เข้าไป มันคืออะไร โอ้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  เอ๊ะ อะไรอ่ะ ลองกด เฮ้ย ไฟ โอ้ อะไรเนี่ย ปิดก่อน ปิดก่อน เราจะเข้าไปสำรวจในนี้กันนะคะ ซึ่งมันไม่มีอะไรแล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆด้วยค่ะ อ่า มันก็มีแค่ตัวเราโดนผลักนะ โอเค เราก็จะมาสำรวจกันเลย อู้ เออ โอเค เข้ามาในห้องแรกก็จะเป็นห้องนอน มีเปลวไฟ เป็นที่นั่ง อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีที่นอน แล้วก็มีที่กินข้าว หรือตัวอะไรนี่แหละ เออ น่าจะเป็นที่กินข้าวหรือที่นั่งอะไรก็ไม่รู้ ชั้นสองนะคะทุกคน โอ้ มันมีหลายที่จังเลย อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว เอ้ย เราต้องลองเปลี่ยนชุด เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ ทำไมเราไม่สังเกตอันนี้ตั้งแต่แรก แล้วบ้านอันนั้นก็คือเราต้องไปสำรวจอีกนะคะ ฮ่า เป็นบ้านที่สวยมากเลย เราก็จะมา อุ้ย มีอีกอ่างหนึ่งด้วยเหรอเนี่ย กระโดด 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 ว้าย เสียวตกมาก โอ้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าง อ๋อ เป็นแบบตรงนี้เป็นอ่างใช่ปะ แล้ว เราจะไปสำรวจอะไรอีก อ๋อ บ้านตรงนั้น จะต้องข้ามฝั่งไปนะคะทุกคน เลย เราต้องใช้เป็ดน้อยสุดซิ่งของเรานั่นเองนะคะ เป็ดน้อยสุดซิ่ง ใช่ ต้องใช้เป็ดน้อยสุดซิ่ง ฮะ ชนรถไปหนึ่งกลุ่ม ไปเลย เอา เอ๊ะ อ่า รถเป็ดเราพัง เออ ไม่เป็นไร เมื่อรถเป็ดเราพั นะเราก็สามารถอ่ะทำไมมันเหมือนบ้านคราวที่แล้วจังเลย อ๋อมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นแบบ อุ๊ย มีเต็นท์ด้วยเหรอ มีเต็นท์ด้วย มีเต็นท์ด้วย เราจะสามารถมานั่งแคมปิ้งตรงนี้กันได้นะคะ โอ้ โว้ โว้ ว้าว ฮึเมื่อกี้อะไร ว้าว เราสามารถรถเข้ามาในเต็นท์ได้ อ๋อ ตรงนี้แบบมันเป็นแบบว่า อ๋อ เปิดปิด เปิดปิด เออ เปิดปิดได้ เออ เป็นไงล่ะ แล้วก็มีที่นั่งอะไรเซลใจ โอ้โห แบบ อือหือ ดีมากเลยค่ะ ขอเต้นเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ เต้นอะไรดี ใครที่ชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะทุกคน ก็แบบนี้นะคะ ใครชอบนะคะ สามารถทำตามกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามาใหม่แบบไม่บอกกันนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่มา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 ไม่รู้ I don't know แบบนี้นะคะทุกคน ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บายบาย บายนะคะทุกคน ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บายบาย